สบายดีและสวัสด,ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ดกูสกคนพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้กลับมาพบอพพอกับบาพรอ,อ่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่ที่เฮืนอ,เอ,อนของอ่าบ่าวดาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยพอดีว่าทางบ่าวพรก็ได้มาทางเฮือนบ่าวดาวพ่อแม่พี่น้องเลยเอ่อทางทีมงานทางแก้วเอ่อคนงานเพ่นเนาะที่ผู้อยากจะดีเพ่นเหตุเฮือนไหนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้เราก็อยู่ที่เฮือน ของบาดาวบรรยากาศก็ด wow, ีแห้งเลยทางเฮือนเพิ่นกนวาตมีน้ำใสกิบเลยราหวงกระโดดน้ำได้เลยความพี่น้อพะตอนนี้ก็ไปคพี่นก็ไปบึงไปชมทั้งเฮือนของบาดาวนกันเลยเนาะคพี่น้องจาของเงินมันก็อยู่ตอนนับเป็นทีร้อยควาพี่น้องไปเขาก็ไปบ่งไปชมกันเลยมพี่นองว้าตัวมพี่น้องทางเฮือนของบ่าวดาวความพี่น้องวา ปะปอนกับยังบปเลยมาจักเถื no like like Babylon, ่อพ yes ่อแม่พี่น้องไอ้ผู้เพิ่นกะเห็ดบังคาแล้วไปทีละร้อยพ่อแม่พี่น้องไอ้ผ้ป๊บจะขัดกะเรียนเพิ่นนี่เนาะผู้ทางอิดบล็อก่นกะมีครบพร้อมใพ่อแม่พี่น้องเลยปั๊บจิตต์ขัดกเรียนเพิ่นเนาะผู้ไปเอาเข่าไปเบิ่งให้กายนำกันเลยผู้ทางทีมงานทั้งน้องเซลล่ากะบ่าวดาวเนาะกับบาวจ้อยผู้่นกะบพากันลุยเลยเพิ่นกับปั๊บประดับดินเนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้ผู้เอาดินคนดินเข่า เฮือนี่ยเพราจวดขนาดเลยเหมือนกัมีตัวเบรุ่นเลยมีแต่มีตัวเบรุ่นว่ะสามหนุ่มเลยครูเว้นแต่น้องเสือทองเพิ่นเนาะไปเหาเขาไปทักทายสบายดีน้ำกันเลยไปพี่น้องเลยครูก่อนที่ไปทักทายสบายดีเขาก็บึงเอ่อต่างเงินบารดาวน้ำกันเนาะไปพี่น้องเลยว่ะตกักกระเลี้นสีสดใสขนาดเลยสีแดงกิ๊บเลยว่ะตุ๊กออกฟอนยังไม่เคยได้มาจักเถื่อนไปพี่น้องต่างเงินบารดาวเพิ่งกันฮากามาเมื่อแรกเหมือนกั ตเบืกังดาวนคุดระดับพืนเพือนฝนเนาะ้อเคเนาะคไปทักทายสบายดีน้องเล่ารกัน่นคูสบายดีเด้อน้องเล่าสบายดีอฟังเหตุอย่างนี้เนาะเลยปั๊บรับพืเพือนนงดยครเยอ่ตัวไปนรพ้อมแลแล้ว่าตั้งตอน้อยเจ้ายังเชล่าคนปิบนะ đời bà chơi quá nè nó bà đi đâu bà chơi đâu bà chơi lấy cái ai còn cái cầu gì đó bà phải nói bà chơi cái lò đời à chúng nó giờ mà tham mà sẽ lại đơn sẽ lại đơn bà thay sẽ đi bà đào bà đào còn sẽ còn hơn phần nó bà đào cái khi ăn cái nào cút được sẽ còn hơn phần thì nó ờ sẽ bài đi bà đào đơn อ่าตั๊กเนาะเฮือนใจเนาะสิแล้วเด้อนี่เนาะน้องดาวเนาะบ่ง่ายบ่ง่ายบ่โอ้ได้หลังคานี่ก็เติมนึงเลยน้องจ๋าเนาะดีใจเด้อน้องหลาน้องดาวเด้อเออมื้อนี้พากันปรับพื้นบ่มื้อนี้น้องดาวอักเนาะกสิแล้วเนาะงบพื้นมีบ่น้องน้องดาวหรือยังมีลบ่มีเนาะมแต่เ็ดซื่ออ่างบวบ่น้องดาว อยากจะดีคนเอางบให้ไอ้ถั่วบ่รวยตัวตีนจะกวงเติมบ้างเดาประมาณได้ดินจะแม่นบ่วเติมรักขัวหนิรวยกัรักขัาวอ่กวงเติมเนาะรวยขักขั้กขผูรักขั่วก็มีเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ๋อแต่มีแต่พร้อมลงมือเนาะน้องดาเนาะไม่ได้พร้อมลงมือใช่ยังพูดเนาะทั้งงานส่างคนอ่ารุยไปไหนกันมื่อนั้นเนาะรวยอ่าติขักขั้กขั้กผู้รองพูบอกอีบอกก็มีครบสุดป่าเติมพู ก็คักพอิรองกมเพืเตดินอีกบุดนอีกบ้าเนาะน้องดาวเนาะเพิ่งกะอยากจะดีเพิ่งกะรดนดอกเพิ่นกะเบิ่งอยู่เนาะเพิ่งกะเียร์แลวแะไเฮือนกเห็นอะไรกันันว่ังล่ะอ่าป้าดินจะไปรุ่นพ่อองโดยพ่พาน้องฉลาดกันพวน้องฉลาดเลยจ้ะขยันได้หน้าฉลาดเอาได้ ตั้งหล่อทยานนองฉลาเนาะเป็นไรน้องชลาสบายดียุบมือน้องลาดู่างมือก็สบายดีแน่เป็นอะคือสบายดีเห็นเมื่อยเ่ครับเหมืเมื่อยเนาะเออแล้ก็เจ้านนองฉลาากันสบายก็คือสิบุเรีดวิงานเนาะนอนอยู่เหื่นพดแหละเพินได้วาถือได้น้งีนองลสบายดี่มือโดยสบายดีแข็ง่มือเนาะแต่ว่าสบายกายไม่ได้เห็นวยกเนาะต เอาเด้อบรรจัยเด้อเอาให้มาเร็วได้เจ้าะเดี๋ยวสบายนอนเนาะเดี๋ยวบุคคลก็สบายนอนแต่ก็มีเงินใช้อาทิตย์ฮาเราจะคิดจัะหาก็มีเงินใช้เนาะสิล่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็อันอันอนาคตมันบ่คือกันเนาะโดยแม่เนาะสิล่ะฐานะมันก็ต่างกันโดยเออมื้อใดสิพากันเฮ็ดหัวเนาะสิล่ะผู้อยบ่โดยอันนี้ก็อ่ายังบ่ฮู้เนาะบวชเพราะว่า เฮามีแต่อุปกรณ์เครื่องซื้อยังบ่ได้มาครบเด้อรอเล็กรออย่งตัวงบเบิดแล้วนะโดยพอได้ซื้อแต่เอ่เสา่แล้วก็ายโดยีตีบ็อกไว้ดแล้วบ็อกก็เป็นกแล้วโดยผู้ใหญ่จะดียมาทางน้องลบ่น้องลโดยอ่าก็แต่งบค่าสร้างก็บ่มีเนาะ มีบ่อบรเฮ็ดบ่พอนี่ทางชาวบนคกลับมาบอกอยู่ว่านนี้เราเพิ่มไปดูแต่อุปกรณ์เครื่องเครื่องเองเครื่องบครบแล้วโดยโดยยังเหลือแต่เล็กเนาะกับกปูนกับกับปูนกับนกับบุมีกับการ้างเป้นหเลชะอ่าตนนี้ครบเลยกับพ้อมลงมือเลยเนาะโดยอ่ายนัเลยบอนี่โดยาบ่บจวดของกันบ่เอะไเป็นงานเราเฉยโดยโดยวิยังไหลวะอ้อย ยังรายยุ่นใช่ไหมยเอายางชวกกเลยจอยเอามาย่ําบอ้พากิยานขนาดเนาะคำยังฟากันเลือกอยู่พอไม่นอกูอ่าะกนงจะไปรุนค่นดินกับผุนมีกบในเนาะลงดาวเนาะเจอแจ่เทพื้นเนาะอ่าอันนี้ก็บเกืองหนึ่งเหได้ผลป่ะเกือบแล้วเลด้หนี่งยังลือแต่ก่อกระโบไปได้น่ เเื่นนี่ก็อ้ความฟันเริ่มเป็นจริงเข้าไปเรื่อยแล้วมีหลายอย่างเนาะมหลายอย่างเนาะังมีกล้งมืกล้อเนาะม่เลยเขาเห็นเองพื้นลายมันเฉล่ยเฮือนในหลังก้วงใช่ไหมน้องเฉล่เฮือนหลังนี่อุ้ยบ้าโดยมันบาดาวนี่ัวร่นากลเร่นั้นชิิไปแม่เนาะโอ้โหกว้วงเลยพวกวันที่สองสามเนาะ เกือบ16เมตรเผ่เด้อรวมกันนี่น้องเขา้างยา a เนี่ยก้วงเลยมั้ง9เมตรเผื่เลยวะว้าตัวธรรมดารดาเลยหาเงินทางชีวิตกับบาคนกับใได้เนน้องนั่นสิละบาคนไปไทยทายปีก็ยังไม่ได้เืินลังนี่โดยเทียบเท่าเท่ากับงหน้างระบ้านองล่าน่หคเไปท่ายปีแล้วอ่าก็ได้รังคาได้ลางคาสีปีแล้วบางคนโอย๋อบางคนก็เคยไปไทยเด้ เจ็ดปีไม right? ่ได right? ้อีกเลยไม่ได้อีกเลยเลยตะคาก็มีข้มหมูนะโดยเด็กยังโชคดีของบาร์ดาวน์หนอดีใจน้ำดาวหลายเด้อหลายเด้อไม่ให้โดนเงได้เลินดาวเลยสู้ต่อไปเจ้ากะแต่ทันเนี่ยถ้าคนดีไปเรื่องดาวอย่าถอยอย่าถอยเรื่องดาวเลยเดาวคนขยันอยู่แล้วขั้นอดกับการขั้นกะอดเนาะ ກະດຸກະໄດ້ເງິນໃຊ້ຫາເງິນນະຄັບນີ້ແລະອີ່ຫຍັງກະຄັນເຮືນດບາຍງິນຄກມั่นຕັດມມມີໃຊຍາກມື້ນີດາວໄປເງິນຄມືນີ້ກແປບດວນາງບໍ່ພໍຍັງແມ່ນືຂອງກແພງມນດານແ່ນແພງຫື กับมาไดล้วก็พากันย right er yeah. the yeah, ุดบ well ้องหนงดาวมนี Kingston, ่ใช yeah? yes, right? ่แล้วบูดไจริงเลยือว่าถ่ายเวลาเลิกถ่ายเวลาเลืกอเ่อยเม่อยก็พักเนาะไปคุมเฮาแมนเรื่อยๆเดียวเลยพูองดาวฮยฮะแลห้องนี้บ้นองดาวน้องะอาต้จือกนเนาะจะไปรุ่นก็จะว่ายเเปินีู้กหนัจอยยังเด็กพูกสปีดไปหนัจอยเฮ้ยกิ๊กโบด้วยะ หยอกมาจอยเว้พี่น้องเลยนานๆพอกันเถอะเนาะน้องหล่าขี่รถกันน้องหล่ากันเติมหนึ่งแล้วเนี่ยมาหิ้นไปมากะเสดีกันเนาะน้องหล่าเนาะปมากะหิ้นกันกัวันสาม่าวบ่พอนหินบ่พอนมาจะเชื่อโดยจอยตัดไปนั่นบอกวันนี้ก็พากันเห็ดอยู่เฮือนแหวนเองวันนี้เห็ดหลักเองใครเห็ดกันได้บ่ววันนี้โดยเฮือนน้าสาวนี่ แมเอไปพาพาโดยเดีวเดี่ยระบนเล่าเงยพนมีเตคันไดบ่น้งเลล่หรืองงบ้เาบหบ่มาทางเอื่อนเพื่นอ่าโดยูนอนูทางหน้าสางผมนมาเนาะหน้าสางไหเื่อนเอาเบ่งมาจ้อยแล้วอุงานระบืนี่เท่านาหไงมันกสร้างแก้วบพี่นอ มาเออจันองสาววน้งชลาใช่น้งาจับน้องชล่าใช่น้องสาจับโบจักเลยโบจักเลยบเามาเถอะบหได้มลละเดน้องตันเดตันบอโอ้น้ำใบ่โอ้ยจักยากเลยับยาเลยจับมืไม่ใช่น้องสัพีเนาะเต็มอยู่บ่ก็สบายแล้วไบดนี้งห่านูเลยูยังูนเลยเลน้องหลายอยู่บ้านื่อเลยตอนน้นอยู่กับไปใช้ได้อยู่แต่เดือนมันห้อนกันโดดต่ำเลยเนาะ นำลายไหมเนาะสบายนำใช่คือนนกระบาดปูเลยมันมันบวมมันบวมปีนบวมแล้วเฉยละโอ้เอา่ได้เลยเนาะถากกี่รอบเหานเห็นงานอยางนี่ก็นเนาะหอนกระพากันนีนอะไรมนคือตกพอท้งบ้าตก่รอเฉยละตกงแห้งเติบนะทางนเนาะเมนผ่าก็เหลื่อมมันคืผ่าก็ดังลูกปิเตอรซับจุ๊บบุันยานพายุเข่ายุเขาคือเนาะ เยเพราะอยังเพราะลายมือมันหอนน้เฉละน้อเลยยางนีม่แด่อาหารันสูงก็เส็จนะบคนเมนรไปแดงกันบ่อาหารันสูงเลยมันฉลากินและบ่ได้กินแล้วบ่่ได้กินจะเรื่อบ่หอนเลยยังไ่ได้กินบ่ยังไ่ได้กินเลยบ่มีไปหาไปหาด้คือบ่คิปไปหาใไปแดงนเสร็จละปลาดดงดาวกรดงจอยและไปแย่เด็ด ได้ก like ินแลวกลอกเบิรกแล้วเริ่มตื่นแล้วฝนตกเลยน่าเสยอาหารจัดชวงแพงนี่ขมือเนี่ยกิโลนังร้แสนโบ้เดี๋ยวนี้เนาะแสนกว่าแสวบ้เนี่ยแะพอพอได้กินได้ไหมพอนโดยแซ่บอยู่ได้ขาดกนหละเสิร์ฟบนไปทางเลยเสิร์ฟนางเลยเื่อรางองเถื่อเลย ช่ยเถื่อนให้ได้กินเลยไล้ยังมาจอยหัวยัดเดียวเดียวผมจะใช่เพึ่นดุเนาะเพึ่นฮาให้กินก็กินแล้วเาก็ทำเป็นแน่เพึ่นฮาให้กินแล้วก็กินไม่กล้าใช่เลยน้องชายจนอยสิลุงคันไดเชิญบุษบัลลันก์เลยเหยาะเนี่ยอเหยาะวันดอกจอยวันเนาะพอไปพี่น้องเลยเอาพวงกวนนี่งชายเด้อเห็ุเรียองเด้อกับใจลายเด้อสู่เรื่องราวเด้อ

โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปนี้กับบับพรอนกับชิคอร์ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะเอาไว้พบดพอดคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามให้บับพรอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้บับพรอนเนาะคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเลยบับพรอนช่วงนี้กับบับพรอนอาร์ซีตรงคลิปบอสมัมเสมอบันไดเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าบับพรอนกับติดเวียดติดงานในนิดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยฝากขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้องในไลน์พ่อแม่พี่น้องเลย อ่าพี่นรองสุดท้านี่พ่อของเาวคำว่าสบายดีเด้อพี่นรองไปเลยเดอร์พี่นรอง